สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมา ทำลาบหมึก ขั้นแรก เอาหมึกที่ลวกแล้วลงชามใบใหญ่ๆ จะได้คลุกเคล้าได้สะดวก ปรุงลงไป คือพริกป่น ใครชอบเผ็ดมากก็เติมมาก ใครชอบเผ็ดน้อยก็เติมน้อย ตามลงไปคือข้าวคั่ว ปรุงรสให้นัวด้วยน้ำปลา ต่อมาเป็นผงนัว ชอบใครก็ชอบมัน ใครจะใส่หรือไม่ใส่ไม่ว่ากัน จวดจ้าด ด้วยมะนาว รับรองไม่มีกลิ่นคาว เพราะมะนาวเราใส่ไป1ลูก มะนาวเรามีปลูกเอาไว้ในสวน ไม่เลรวน เวลาหา คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอกลิ่นผสาน มะนาวกับข้าวคั่วและพริกป่น ชวนให้คนได้กลิ่น หิวตาม เพิ่มลงไป คือหอมหัวใหญ่ กับใบผักชี สูตรนี้ไม่มีหวง ใครจะทำกิน ก็ได้ ต่อไปคือการชิม ลิ้มรสคำโตๆ โอ้โห ชวนให้น้ำลายไหล ดูซิว่าเป็นยังไง เข้ากันดีแล้วหรือยัง เอ๊ะ ยังไง ช่างไม่ค่อยแน่ใจ ลองชิมใหม่อีกที ดูซิว่าจะผ่านไหม คนเพิ่มอีกหน่อย อร่อยแล้ว เสร็จพิธี ตักใส่จาน มาเด้อค่ะ เสร็จแล้ว